ผมทำยังไงหน้าเด็ดลงทุกวันเฮ้ยเฮ้ย้ยสามช็อตเกิานี้เกิานี้คือเด็กๆเด็กๆโปรนี่คือน้ำมะพร้าวคือกินทุกเช้าปะคะกินทุกเช้าทุกวันกินน้ำมะพร้าวต้องกินตรงนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะได้วางน้ำมะพร้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปกระโดดั้นทีก็น่าเลกลงทุกวันเหมือนผมนะครับเคทุกคนลองทำดูนะครับบ๊ายบายเอาแล้วถ้าอยากได้แทมปบอร์นะคะอยากได้แทมปบอร์ก็สั่งได้เลยนะครับที่เฟซบุ๊กของผมนะครับเคทบุ๊กภานวันศุนะครับสนใจติดต่อได้ราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่1นึ0งหื้ากรอยบาทนะครับสำหรับตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ จาก1,9900บาทซึ่งเป็นราคาที่ดีมากเลยสมบูรณ์เลยไม่กี่ตัวนะครับมีมีอาจารย์มีท่ากระโดดประจำไหมคะอ๋อขึ้นมาไม่ทันไม่อะไก็กระโดดปกป้องเลยแล้วก็ใช้มันเป็นรูปวิ่งใช้เป็นรูปวิ่งคือไม่ต้องซื้อรูปวิ่งเลยเนี่ยวิ่งอย่างนี้เลยโอ้โหโอ้โอโออ๋อต้องทำหน้าอย่างี้ป่ะคะใช่แล้วนี่แหละท่ารถพุงท่ารถพุงกันอันดีของผมเลยเนี่ยเนี่ยดูไหม จริงจังต้องจริงจังเลยนะต้องจริงจังแบบนี้เลยนะทำอย่างนี้ผมเพิ่งหายหมดโอเคแทมบุรีราคาเท่าไหร่นะคะหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทราคาพิเศษ